มีสัญญาณที่ดีนะครับในการพูดคุยสันติสุขในระดับคณะ ระดับเทคนิคของ BRN และไทยครับมีข้อตกลงร่วมกันหลังจากการประชุมร่วมกันครั้งที่ 10 ที่ประเทศมาเลเซียนะครับจะเสนอข้อตกลงนี้ต่อชุดใหญ่ต่อไปครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นความก้าวหน้านะครับสำหรับผลการหารือของเจ้าหน้าที่ระดับเทคนิคคณะพูดคุยสันติสุขทั้งฝ่ายไทยและ BRN ครับที่ประเทศมาเลเซียในช่วงวันที่ 19 ถึง 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดคณะพูดคุยระดับเทคนิคของ BRN เปิดเผยผ่านสำนักข่าววาตานีนะครับซึ่งแปลเนื้อหาโดยนายฮาราชินทาโร่ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษามาลายูบอกว่าการพูดคุยมีความก้าวหน้ามากกว่าครั้งอื่นครับทั้งสองฝ่ายได้หารือกรอบการทำงานตามแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมหรือว่า JCPP ในประเด็นการลดความรุนแรงการเป็นปฏิปักษ์ต่อกันและการปรึกษาหารือครับ ซึ่งในเรื่องของการลดความรุนแรงมีความตั้งใจจะลดเป็นระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวเช่นเดียวกับการปรึกษาหารือที่มี 3 ระดับในมุมมองของ BRN ก็คือการปรึกษาแต่เพียงฝ่ายเดียวการปรึกษาร่วมระหว่าง BRN และทางการไทยและการปรึกษาขององค์กรภาคประชาชนหรือองค์กรภายนอกที่ปรึกษากันเป็นประจำครับ นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องกันนะครับในการตั้งทีมติดตามทั้งในประเด็นการลดความรุนแรงการปรึกษาหารือซึ่งทีมติดตามจะมี2ทีมหลักครับก็คือทีมศูนย์กลางแล้วก็ทีมติดตามระดับพื้นที่ซึ่งทีมศูนย์กลางประกอบไปด้วยผู้อำนวยความสะดวกฝ่ายมาเลเซีย BRN ทางการไทยแล้วก็จะมีผู้แทนจากอาเซียน2คนนะครับรวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านสันติภาพอีก2คน ส่วนทีมระดับพื้นที่ใน3จังหวัดชายแดนใต้ครับจะมีจังหวัดละ6คนและจังหวัดสงขลา4คนอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เจ้าหน้าที่ระดับเทคนิคได้ตกลงกันก็ต้องได้รับการยินยอมจากโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
Mengharapkan bahawa secepat mungkin kita dapat melaksanakan tentang kegiatan pemberhentian kekerasan dan konsultasi awam. Di sini juga kita sudah sepakat bahawa apabila ada konsultasi, apabila ada pemberhentian permusuhan dan diikuti dengan konsultasi awam.
ก่อนหน้านี้สำนักงานผู้อำนวยความสะดวกมาเลเซียออกแถลงการที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกันนะคะ โดยชี้ว่าการประชุมร่วมกันครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นมิตร และคณะตัวแทนจากทั้งสองฝ่ายก็แลกเปลี่ยนความเห็นเชิงลึก เกี่ยวกับรายละเอียดและกิจกรรมลดการใช้ความรุนแรง การเป็นปรปักษ์กัน รวมถึงกลไกการติดตามและข้อกำหนดสำหรับทีมติดตาม ซึ่งทางคณะผู้อำนวยความสะดวกก็พอใจในความคืบหน้าค่ะ
ผลการหารือครั้งที่ 10 ของเจ้าหน้าที่ระดับเทคนิคในครั้งนี้ถือว่าเป็นความก้าวหน้ามากนะครับหลังการหารือครั้งที่ 7 ครั้งที่ 8 และครั้งที่ 9 ยังไม่มีข้อตกลงใดๆโดยเฉพาะประเด็นการลดความรุนแรงจากทั้งสองฝ่ายครับแม้ว่าในการประชุมของคณะพูดคุยสันติสุขชุดใหญ่เมื่อครั้งที่ผ่านมา ทางการไทยได้ชี้แจงต่อที่ประชุมนะครับถึงแนวทางในการลดความรุนแรงจากฝ่ายไทยทั้งการลดด่านตรวจความมั่นคงการปรับถอนกำลังในบางจุดหรือการใช้กฎหมายเท่าที่จำเป็นครับ